One with the no sleeve is a north of Thailand costume. Please enjoy. ค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นแฟชั่นโชว์ชุดที่ 2 นะคะ จะเป็นโชว์ชุดประจำชาตินะคะ ทางภาคเหนือนะคะกับภาคใต้นะคะ โดยชุดภาคใต้นะคะจะเป็นชุดแขนยาวนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ ชุดภาคใต้จะเป็นชุดที่ไม่มีแขนนะคะ แล้วก็ภาคเหนือนะคะจะเป็นชุดที่มีแขนนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับแฟชั่นโชว์ค่ะ
เราอีสานมาโชว์กระติบห้อยมาเลย
Please clap your hand, ladies and gentlemen. Thank you again. You heard her from north and the south of Thailand regions. Thank you.
ปีหน้าแล้วโชว์กระติบของข้าวน้อยอ่ะ เซิร์งเลยนะ เออ โอเค เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้า ปีหน้า มาแล้วจ้า คุณพี่อ้อของเรานั่นเองค่ะ คู่แรก สวัสดีจ้า
Again, if you really pay attention, the detail of the uniform or the costume is very unique and is very outstanding with the silk. Thank you again. เฮามากันแบบอีสาน อีสานบ้านเฮาเลยเนาะ ขะน้อยเนาะ เอา ยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศแฟชั่นโชว์เนาะ เอา เยี่ยมๆ เข้ามาเลย Enjoy your moment, ladies and gentlemen. Thank you.
คนถือกล่องอยากหยอด FC FC สวยๆ ค่ะ สวยๆ ย้อนหน่อย ย้อนหน่อย โจ๊ะโจ๊ะหน่อย
The North lady.
เออ งั้นแหละ โจ๊ะโจ๊ะหน่อย โจ๊ะโจ๊ะหน่อย
ทำเป็นลืมเมื่อคืน ทำเป็นลืมเมื่อคืน
เอวเคล็ด
เอวเคล็ด
เอวเคล็ดแต่เมื่อคืน โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
ขอให้ไฟยิ้มหน่อย
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ ไอ้หนิงมันชอบฟ้อนอยู่นะไอ้หนิง
Thank you to the beautiful ladies.
เอวเคล็ด เอวเคล็ดหมดเมื่อคืนเลย เจ้าภาพอะ ไปทำช่วยเขาเหรอ เหรอ
ขอให้ไฟมันยิ้ม
<laughs> ใช่ ยิ้มไม่ได้หรอก <laughs> ยัง ยัง <laughs> ก่อนสิจบขอเพลงนี้ยาวเลยนะพี่น้อง
Now represent the ladies from the north part of Thailand.